สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนมาต้มข้าวเปียกตีนจอกเห็ดเส้นใหม่ๆสดๆแบบนี้กินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะเห็ดเส้นข้าวเปียกกะบ๊ดยยากย่างเลยเนาะทุกคนเนาะเห็ดง่ายๆวิธีหิดจะเป็นแบบได้ในนั้นเราก็เป็นลงเห็ยพร้อมๆกันเลยขั้นตอนที่อื่นเราก็จะมาผสมแป้งกันเนาะทุกคนเนาะใส่แป้งข้าวเจ้าแป้งเส้นกระปุ๋และแป้งข้าวเหนียวลงไปเลยทุกคน แล้วเขาก็จะขนส่วนผสมแป้งให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่น้ำที่เห่าต้มฟูดลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ใส่ไม้พายข้นแบบนี้เลยทุกคนคนไปได้จากน้อยแล้วเขาก็จะใช้มือมาจับเบิ่งงนอกว่าแป้งของเห่าอุ่นพอใส่มือนวดได้แล้วบอเนาะขันทาว่าอุ่นพอใส่มือนวดได้แล้วเขาก็ใช้มือนวดแบบนี้เลยทุกคนนวดแป้งไปจนว่าให้แป้งเข้ากันเป็นเนื้อเนียนดีเลยนะทุกคน ส่วนผสมมะมองเอลิทเอลินก็จะเคียนไว้ให้หน้าคิดเดอ้อทุกคนเหาก็จะนวดแป้งไปจนว่าให้แป้งเหามีความเนียนเข้ากันดีแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะแบบนี้ก็เทวดาไซดได้แล้วนะทุกคนเนาะ เขาจะใส่แปง้งสิงคะปูมันนวลหน้าเคียงแลหลองทาดนะทุกคนเนาะแล้วเขาก็เอาแป้งที่เขานวดแล้วมาตัดนะทุกคนเนาะตัดก่อนที่ซําเขาจะาขึงเลยนะทุกคนเนาะส่วนที่เลือกเขาก็เอาใส่ซ้ำเอาพักปุกไว้เพื่อว่าแป้งแห้งนะทุกคนเนาะวันนี้เขาก็จะมาขึงแป้งกันเลยนะทุกคนเนาะ ก็จะขึงออกไปให้เป็นลักษณะเป็นรวง,งยาวๆอ,อกไปนอกามหน้ากะกะได้ตามใจมากเลยทุกคนมกักผพนหน้ามักแผ่นบางสันดะกะได้ตามใจมากเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะใส่มีดมาตัดแบบสิเลยทุกคนมักเส้นน้อยเส้นใหญ่แบบไหนก็จัดไปเลยเได้ตามใจมากเลยทุกคนมามองเอลินเอลินก็มักสไตล์เส้นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ หมักให้เส้นเป็นแบบหน้าหนาให,ใหญ่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะมันจะเวลาเขาไปต้มมันก็จะเนี้ยวนุ่มดีเนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ตามขวามมักคงไพ่คงมันเลยเนาะทุกคนเนาะผู้ใด้มักเส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นหน้าเส้นบางแบบแบบกะกได้ตามใจมากเลยทุกคนแล้วเขาก็จะเฮ็ดแป๊บเดิมเมื่อเดิมไปจนแล้วเลยเนาะทุกคน đó. เนาะเฮ็ดง,ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ กูได้มักไปได้กระจัดไปเลยสําหรับคนที่มักเส้นก้าเปียกเส้นใหญ่เส้นหน้าแบบมามองเอลิดเอลินมีจัดไปเลยนะทุกคนเนาะเห็ดง่ายๆเลยเนาะเส้นก้าเปียกแบบว่าเส้นใหญ่อ้วนหน้าเซฟขนาดเลยทุกคนตอนนี้เส้นก้าเปียกขเขาห่ากันแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาต้มน้ําซุปกันเลยทุกคนใส่หอมข้าวใส่สลัีลงไปแล้วก็ต้มน้าให้จนฟุดนะทุกคนเนาะน้ำฟุดแล้วเราก็จะใส่ตีนจอกลงไปเลยทุกคนตามด้วยเกลือขนอ ใส่อิ่วข้าวนะทุกคนเนาะทุกคนกะกะได้ตามใจมากเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ปิดฝาต้มไปจนว่าติ่งจอกเปื่อยเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ติ่งจอกข้างเห่ากับเปื่อยแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะมาตองอันตรน้ำซุปกันเลยทุกคนทพว่อที่จะไปต้มเส้นข้าวเปียกกันนะทุกคนเนาะน้ำฟดแล้วเราก็จะใส่ผักได้ตามใจมากเลยตามด้วยเส้นข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะคนนิดหนึ่งเพื่อบ่ราะเส้นติดก้นหม้อเนาะทุกคนเนาะ แล้วหากจิปะให้นำฟดขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะนำฟดขึ้นมาแล้วก็จะต้ม่อไปอีกตึมซ่องนาทีจริงคอยปิดไฟนะทุกคนเนาะให้ได้แบบนี้เลยได้เป็นเแลวเขาก็จะเทใสท่ถ้วยเลยทุกคนเทใสท่ถ้วยแล้วเรียบร้อยเราก็จะแต่งหน้าด้วยตีนจอกที่เราต้มแล้วนะทุกคนเนาะเพิ่มเติมด้วยมูโกบนะทุกคนเนาะผู้ได้มักซีนะัดไกรก็สาม,มาใส่เข้าไปได้เลยตามด้วยผักบุ้ผักหอมซอยแล้วก็พริกไทยตามด้วยกระเทียมเจียว และเจลนำหน้าข้าวเปียกนะทุกคนเนาะข้าวเปียกของเหา,ก,ากันแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมหฮอดขั้นตอนนี้ทุกคนก็สาม,มารถปรุงได้ตามใจมากเลยมักส้มมักหวานม,าม,มักเค็มมักเผ็ดแบบใดก็จัดไปเลยทุกคนใส่มะนาวแล้วเรียบร้อยแล้วปรุงได้ตามใจมากแล้ววันนี้เราก็จะมาคนคูเลให้เข้ากันดีเลยทุกคนสังเกตเบื่องเส้นข้าวเปียกข้องมามองเอลิณเอลินนีแบบว่าเส้นใหญ่อัวหลวงดีขนาดเลยเนาะทุกคนเนนะ่าเซฟขนาดเลยมาทุกคนวันนี้เราก็จะมากินไปพร้อมๆกันเลย ท, like. ทุกคนแซบขนาดเลยเส้นแบบว่าเนี่ยวนุ่มดีขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะสำรับคนทีมักเส้นใหญ่แบบมามองเอลินเอลินแบบซีก็จัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะแซบขนาดเลยเห็ดกระโบด้ยากเนาะทุกคนเนาะเห็ดง่ายง่ายอ่าผู้ได้มักอันได้ก็สามามาเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกเลยเนาะทุกคนเนาะวิธีการเห็ดอาหารเมนบูมีผิดมีถุนเนาะทุกคนเนาะเห็ดแบบได้กระได้เนาะเห็ดให้มันแซบปากตัวเองเลยเห็ดให้มันแซบปากคนหลบค้างวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มามองเอลิตเอลินกับบุญย,ยังไล่เนาะมามองเอลิตเอลินกับจิขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอวอาบิ่งโต